และมีรายงานว่าบริษัทซาบของสวีเดนจะมอบขีปนาวุธ Meteor ให้กับไทยด้วย ก็ต้องลุ้นว่าจะได้กี่ลูก ถ้าถามแอดมินว่ากี่ลูกถึงจะเหมาะสมกับไทย Meteor มันใช้กับ เอฟ สิบหก ไม่ได้ ใช้ได้แต่กิฟเพน อี เอฟ ฝูงใหม่ สิบสอง ลำ อย่างน้อยก็ ยี่สิบสี่ ลูกสมเหตุสมผล แต่จะได้เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ไม่น่าถึง ยี่สิบสี่ ลูก สิบ ลูกว่าน่าเกลียดแล้ว ถ้าน้อยกว่า สิบ ลูกก็คงผิดหวัง ตอนนี้มีประเด็น Meteor กับ พี แอล สิบห้า ของจีนอยู่ ว่าตกลงดาโซลาฟาวของอินเดีย มีขีปนาวุธ Meteor ไหม มีแล้วทำไมไม่ใช้ ถ้าไทยได้ขีปนาวุธ Meteor มาแบบถ่ายรูปชัดๆ จะทำให้อินเดียกับอินโดนีเซียต้องคิด อินเดียซื้อลาฟาวแล้ว อินโดกำลังสั่งซื้อ ก็ต้องกดดันฝรั่งเศสเรื่อง Meteor แน่นอนว่าแอดมินก็ลุ้นว่าไทยจะได้กี่ลูก ถ้าไทยได้ก็ดีใจ ยังไงก็เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ ถ้าไม่ได้ก็เข้าใจไม่โกรธ ในขณะที่ไทยไปกิฟเพน อี เอฟ แบบแน่ๆ